อ่าครับผมเดี๋ยวเสียเสียท็อป เสียท็อปสิไปขับคันนั้นนะครับบัดนี้ เพราะว่าขับคันนี้มันเสียงบ่คักปานใด เพิ่นสิขับคันนี้ได้อบาดเมืองเมืองเฮา <laughs> เสียท็อปจัดให้ เออมาชมเสี่ยท็อปครับบัดนี้แต่ว่าเสี่ยท็อปต้องออกก่อนได้ว่าแต่เพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวพาชมคันนี้จักหน่อย โอ้เพิ่นแต่งอีหยังมาล่ะเนี่ย กระปุกอีหยังล่ะเนี่ย เนี่ย คันนี้บอกเลยว่าจี๊ดขนาดนะครับผม นี่ยังม้อยเราเคยเห็นมันใส่กระโปรงนะผมมาถ่ายหลายเทื่อแล้ว ผมได้ใส่กระโปรงครับรอบนี้ โอ้สติกเกอร์คือเห็ดงามแต่บุเนี่ย ไล่พักจิลา ครับเสี่ยท็อปกำลังขึ้นรถ บอกเลยหันเสี่ยท็อปครับเองต้องจี๊ดนะครับบ่คือลูกน้องครับเด้ ลูกน้องครับมันต้องแพงรถให้เพิ่นนะ ถ้าเพิ่นบ่สั่งก็เฮ็ดบ่ได้ อ่าให้ลูกน้องครับคันใหญ่บาน ไป ฮะมาชมเสี่ยท็อปครับเข้าบาน เอาจวดเสีย อ่าเข้าเกียร์แล้ว <laughs> ไอ้ ไอ้ ไปแล้วฟังเสียงรถเฒ่าแก่ครับเองก็ลูกน้องครับ เอ้ย <laughs> มาเฮาได้เวลาทางหุ่นเวลาทางหุ่นมันไงมันมามามาเฮานำมึงเสี่ยท็อปครับ ว่าสิจิตจ้าซ้ำใดนะครับ เสี่ยท็อปว่าขับคันใหญ่แล้วเสียงมันบ่จี๊ดจ๊าดปานใดว่าซั่น <laughs> สิลองคันนี้มึง เอาหางสาม เอ้ย เอ้ยเสียงไหม ชุดจัดชุดจัด เอ้ย ของแท้ของแท้ หางสามผมได้ผมผมได้แล่นน้ำอ่ะ โมเมนต์ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับสุดผานด้วยกันนะ คนว่าแต่งมาแล้วต้องเหยียบเพราะท่าน ถ้าบ่เหยียบจะแต่งมาให้หยังแล้ววะ เอา คอนเทนต์นี่คอนเทนต์พิเศษ เสี่ยท็อปจัดให้เพราะท่าน คันนี้เป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะครับ เกียร์แปดคูณสี่นะครับผม เอามาทางนี้เฮา ฮะ ถ้าซิ่งตามเสี่ยท็อปกันนะเฮา ยับเสีย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว สุดยอด <laughs> โอ้หอนดีขนาด <laughs> โอ้ แล้วว่าเราสิจัดให้ว่าสั่น จัดให้อีหลี <laughs> โอ้ ให้หางสามจังไดจะได้เลียนน้ำให้ เมื่อยเลย บ่แม่นมาเลียนเร็วๆบ่ไถไถบ่เลิกดิพี่ มึงว่าครับนี่ สุดผ่านเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะสู้ให้มึงระยะไกลๆนะครับ โอ้โหดีเลย จะท็อปไหม เมื่อยเลย <laughs> เอา ให้มึงไกลๆเองหน่อย มึงความเร็วคน โอ้สุดจัดอีหลีครับ เอ้ยเสียงอะ โกแขก Channel เกือบได้แล่นน้ำอ่ะ <laughs> อ้าวนี่เลย โอ้ยอย่าทอบไป เอาเดี๋ยวไปเมืองระยะไกลๆกันมากนะครับผม เป็นยังไงครับผมคอนเทนต์พิเศษเสี่ยท็อปจัดให้ เสี่ยท็อปขึ้นครับเองครับ คลิปนี่ เสี่ยท็อปบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขับให้พระสันมันยังมันจังมันพระสันเพิ่นว่า ฟังเสียงเลยครับ เอ้ย โอ้ยรถแข่งแรงแงงอ่ะไถเลือกคัก โอ้ย <laughs> ของงามันไปยังบ่อยู่นะครับ แรงจริงๆ มันเป็นไถตื่นนะครับสุดผานนะครับนี่มึงครับ มึงคว้างกี่ไถ ผานการกินดินเสมอกันดีนะครับ อ่า ตีโค้งมาแล้วตีโค้งมาแล้ว โอ้เพิ่นขึ้นครับคันนี้โคตรมันเลยครับ <laughs> เสียงเหยียบเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วง แต่ว่าเรารถเพิ่นเองเนาะขับมันได้ก็ได้ เบิ่งรถรถเอียงขนาดเลยนะครับเนี่ย โอ้แห้งอีหลีครับคันนี้แห้งแห้งแห้ง สุดผานสุดผาน เพิ่นว่าถ้ามันบ่ฟรีนี่เอาลงลึกกว่านี้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเอาลงลึกมันฟรีถิ่มมาซื้อมันบ่ไปเพราะว่าล้อมันน้อยนะครับ หน้ายางมันแคบ เฮ้ย เล่นก็เร่งดีขนาด ยังไคนะมันเป็นตู้แอร์นะครับ ถ้าว่าเป็นตู้แอร์ผมว่านี่หูดับครับโซเฟอร์นะ <laughs> มันสิมาหอนหูหูสิเบิดมือบ่ไหวแล้ว แต่ว่ามันก็มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับผู้มักมักอีหลีนะครับ ถ้าบ่มักเพิ่นคือสิบ่แต่งใส่ดอกครับ แต่ผู้บ่มักก็รำคาญแหละครับผม แต่ว่าถามผมผมมักนะครับผมก็มักคือกัน ถ้าผมบ่มักผมคือสิบ่มาถ่ายรถเล่าดอก โอ้ยล้อหนายกขึ้นเลยอะ แปะล่มอ่ะมึงรถครับแปะล่ม <laughs> มักเสียงหอนเทอร์โบขนาดครับ เนี่ยผู้ใดอยากอยากได้เสียงหอนดังๆสินะครับ ต้อง ป้อมเทอร์โบเลยนะครับผมสั่งป้อมเทอร์โบนะครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังฮอตนะครับเรื่องติดเทอร์โบ จวด เสียงอะ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชมเสี่ยท็อปครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เทอร์โบ by ช่องป้อมเทอร์โบนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ